สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดกุ้งนะคะ ก็จะมีกุ้งแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีข้าวกระเทียมสับ พริกไทย เกลือ น้ำตาล ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็มีแครอทหอมใหญ่ต้นหอมซอยนะคะ เราจะมาทำเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ รอให้กระทะร้อนนะคะ เราก็จะเอากระเทียมลงไปผัดเจียวก่อนนะคะ กระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอากระเทียมลงไปเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมนะคะ ค่ะ พอเหลืองแล้วเราก็จะเอากุ้งลงไปนะคะ กุ้งลงไปเลย ค่ะ แล้วเราก็จะให้กุ้งสุกก่อนนะคะ กุ้งเราก็จะเอาน้ำปลาหมักไปนะคะ ค่ะ กุ้งสุกแล้วนะคะ เราก็จะตอกไข่ลงนะคะ ค่ะ ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็ใช้ตะหลิวเขี่ยเบาๆนะคะ เพื่อจะให้ไข่สุกเร็วขึ้นนะคะ ค่ะ พอไข่เริ่มจะสุกเราก็เอาตะหลิวลงไปเกลี่ยเบาๆนะคะ ให้ไข่แยกออกจากกัน ค่ะ พอไข่เริ่มจะสุกแล้วเราก็จะคนเบาๆนะคะ ตะหลิวคนเบาๆค่ะ ผัดเบาๆนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เอาข้าวลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวก่อนค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ผัดข้าวไปก่อนนะคะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะมาปรุงนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือเล็กน้อยค่ะ เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วขาวเยอะนะคะ เราจะ ใช้เกลือช่วยนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ รสดีอะค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ผัดไปเลยตอนนี้ การผัดข้าวเราจะไม่บี้ข้าวนะคะ เราจะไม่ใช้ตะหลิวบี้นะคะ เราก็จะใช้ตะหลิวช้อนข้าวขึ้นมานะคะ เพื่อจะให้เม็ดข้าวนี้สวยนะคะ ค่ะ เราจะใส่แครอทนะคะ แครอทลงไปก่อนนะคะ เพื่อจะให้แครอทสุกนะคะ แครอทจะสุกยากนะคะ เราเลยใส่ก่อน ค่ะ ผัดให้เม็ดข้าวนี้แห้งก่อนนะคะ เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ แล้วเราก็จะลง หอมหัวใหญ่นะคะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลย ให้หอมหัวใหญ่สุกนะคะ ค่ะ พอหอมหัวใหญ่สุกดีแล้วเราก็ จะลงต้นหอมนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราโรยพริกไทยก่อนนะคะ ค่ะ เราโรยต้นหอมไปเลยนะคะ ค่ะ สุกแล้วเราก็จะปิดไฟนะคะ ปิดไฟตักเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้พี่มิตรต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่มิตรมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ